สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับมื้อนี้เฮากะมากันอีกคือเก่าเป็นภาคสองก็ว่าได้นะครับหลังจากที่มีเวลาเนาะนะครับจริงๆแล้วก็ต่างคนก็ต่างบ่มีเวลาดอกแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเวลามันมันให้โอกาสแล้วหมอลำก็บ่ได้ไปทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้ไปนะครับก็เลยมีโอกาสได้เขียนเรื่องนั่นเรื่องนี้ก่อนลำโควิดโคเวิร์ดอีหยังแหน่โอ้มื้อนี้เทิงแตกแตกใส่ก่อนลำเฮาเมื่อกี้นี่อยู่ทางใดล่ะครับพรพิรดีนะครับอ่าพรพิรดีมื้อนี้ได้มานั่งลำเพื่อที่จะเอาก่อนลำติวก่อนลำอันไปอันลำลำรณรงค์โรคโควิดให้คนรู้จักรักษานะครับเฮ็ดจังไดปฏิบัติแบบใดซุมหมอลำก็อัดอั้นตันใจนะครับในช่วงนี้หลายคณะที่โทรกันเข้ามานะครับกลุ่มศิลปินของเฮานะครับเดี๋ยวสนใจสิสิไปเยี่ยมไปยามบ่ว่าจะเป็นทางอ่าดาบสสันติบุญถมปฐมบันเทิงศิลป์เฮากะอ่าประสานกันอยู่เรื่อยนะครับเอ่อแล้วก็ในช่วงนี้ก็อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่ดาบสก็ได้อ่าตอนนี้ก็มาทางนี้อยู่เดี๋ยวเอาไว้โอกาสต่อไปเดี๋ยวสิไปเยี่ยมแต่ละคณะเอ่อสมจิตบ่อทองนี่ก็สิไปอยู่จักน้อยนี่ล่ะแล้วจากนี้ไปแต่บ่คำก่อนอ่าสิไปถามเบิ่งว่าสิเฮ็ดจังไดหลังจากหมอลำได้พักวงเอ่อแล้วก็อันนี้ก็เขียนกลอนลำมาอีกนะครับหลังจากกลอนลำเรียกดวงวิญญาณให้พรพิรดีแล้วอันนี้ก็เขียนกลอนลำอ่ารณรงค์เตือนใจภัยเตือนใจภัยโลกฮา
สวัสดีค่ะ เตือนใจไพโลกค่ะ
เออเตือนใจภัยโลกฮาเนี่ยก็คือมื้อนี้เพิ่นแตกบ้านก็เลยได้ไอเดียมาเพิ่นแตกบ้านให้คนไปเอิ้นมา มองหันมองนี้ไปอยู่หันอยู่นี่แต่ละนั่นพี่น้องเบิ่งคลิปก็สิรู้จักแล้วก็ไปเอิ้นเข้าบ้านมาอันนี้ก็เลยมาเตือนโรคฮากับโรคโควิดนี่บ่ต่างกันนะครับพี่น้องเอ้ก่อนลำมันสิลำลำแบบอ่าทำนองเขาเอิ้นลำลองเนี่ยเนาะ
จ้า
อ่าลำโอ้ยเนี่ยเสียงเอ้ยเสียงเสียงแคนเห่าเชิญมาฟังลำยาวโรคโควิดไว้แน่จังซี่เอ่อบอกพ่ออิหยังก่อน
แต่เก่าพ่อแม่เอิ้น
แต่เก่าพ่อแม่เอิ้นโลกฮาก็ได้ให้ฟังถอนบ่อนเสียนแสนลำเค็ญ
ละนา
เอออดีต
อดีตการผ่านพ้น อดีตกาลที่ผ่านพ้น
ข้ามล่วงมานานอดีตการผ่านพ้นข้ามล่วงมานานเป็นตำนานมีมาสิกล่าวจาในตอนนี้โลกมีจังมาเว้าฟังเอาโลดพ่อแม่พรพิรดีนั่นแหมจังมาอุกอังเอาจังมาเว้าสู่ฟังโรคโควิดสิยับยั้งหากพ่อแม่ดูแลกันสติมีไผมันป้องกันอย่าเฉยนิ่ง เกิดขึ้นจริงได้เห็นแล้วตั้งแดนได้เซ็งซา ซ้ำโลกหาระบาดแล้วหาแนวแก้ว่าซอยกัน อยู่ไผมันกินของฮ้อนซ่อนบวงของไผมัน เว้นในการชุมนุมกัน ล้างมือขยันไว้ ภัยพิบัติสิหนีหายโรคโควิดสิไกลห่าง
อืม
เออเป็นแนวทางส่องสี่ดีแท้แน่นอน บ้านกำลังเดือดร้อนไปทั่วในวงการอีกสถานบันเทิงกะสั่นสายในตอนนี้ เทิงดนตรีหมอลำร้องหยุดพร้อมกันครั้งใหญ่เพื่อสิหยุดโรคร้าย
เพื่อสิหยุดโรคภัย
เพื่อสิหยุดโรคภัยเร่งซอยกันในตอนนี้หยุดไว้บ่ให้ลาม พร ภิรดีขอห้ามให้ทำตามเพิ่นว่าเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อให้ไปจั่งซี้เนาะนะ
อืม
โรคโควิดหรือโรคห่าสิบ่มายองยื้อยามเยี่ยม แม่นหมู่เฮาใส่เลิงเลิงเนี่ยนะก็สิว่าตอนตอนท้ายอยู่นี่ก็คือว่าเฮาเอาหน่อยๆได้ใจความให้คนได้ฟังเอ่อในกลุ่มตัวแทนหมอลำเฮาเนี่ยได้ร้องแหน่ได้ลำแหน่
จ้า ค่ะ
เอ่อทางลูกทุ่งจินตหราเพิ่นก็มีแล้วอาจารย์สลาเพิ่นก็เฮ็ด
ค่ะ
อ่าทางหมอลำเฮานี่ก็ อ่าเฮ็ดขึ้นมาแหน่เพื่อที่จะสื่อหมอลำเนี่ยมันจะคนสิเข้าใจไวเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เตือน เพราะมันมาแรงอีหลีเดะ
จ้า
เออบัดนี้
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณกลอนลำจ้ะ
ครับ มันมีมาตรการหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นจะห้ามเพิ่นที่จะบอกแล้วเพราะว่าหยังว่าติเฮาก็ต้องเอาตัวแทนเอาเสียงลำเฮานี่ล่ะเพื่อที่จะรณรงค์ หนึ่งทางหมอลำก็ได้ฟังกัน ผู้อยู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่กันฟังร้องฟังลำแล้วก็เข้าใจในในในการบอกในสื่อเสียงลำ
จ้ะ
ก็เลยฟ้าวเฮ็ดเอามาให้หน่อยๆบ่ต้องท่องหลายมื้อ เอ่อเพราะว่ามันจะได้เอาไปเอาไปเปิดอ่าในวิทยุ เฮา อ่าในวงการวิทยุเฮาเนี่ยมันมีหลายมันมีหลายสถานีหลายคลื่น
อืม
ของอาจารย์นี่ลิงก์ออนไลน์เด้อทางเหนือ อ่าวังทองวังวังทองเนินมะปราง เอ่อพิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลก
อ๋อ
กาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ศรีสะเกษสุรินทร์มุกดาหาร แล้วก็อยู่ในขอนแก่นชัยภูมิอุดร ลิงก์พร้อมกันยามมื้อเช้าตีห้า
อ๋อ
ก็เลยสิเอาไปเปิดให้ให้พี่น้องได้เข้าใจกันในการรณรงค์คือคิดว่ามันสิบ่ซาง่ายเดะ
จ้ะ
โรคนี้สิบ่ซาง่ายเพราะว่าเราต้องช่วยกัน อ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือเฮ็ดจั่งใดมันสิยับยั้งช่วยกันได้อ่าจั่งผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้เอามาเปิดในชุมชนก็ได้หอกระจายข่าว เอ่อเราฝากไปเปิดในหอกระจายข่าวคันเราลง YouTube แล้วเขาก็สิไปเปิดในหอกระจายข่าวว่า โรคนี้ควรที่จะช่วยกันแบบใดปฏิบัติแบบใด เนี่ยก็เลยเฮ็ดอันนี้ขึ้นมาฟ้าวอ่าเพราะว่าพร ภิรดีเหมาะกับลำลำลองเนี่ยลำลองสังวาสนี่อ่าแบบอังคณางหรือแบบอ่า ไอ้ไอ้อิหยังก็จันทร์เพ็ญศิริเทพ อ่าเพิ่นสิโอ้ยจั่งซี้สมจิตก็ได้เนี่ยลำลำจั่งซี้มันก็มันก็ได้คือกันหมด เอ่อฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้ได้ได้ได้มีโอกาสมาหนึ่งล่ะนะครับมาติวน้องเชอรี่เชอรี่ก็สิได้เข้าห้องอัดบ่ทันโดนดอกเพราะว่าอ่ารู้แล้วว่าแนวทางของเพิ่นนั่นรู้จักคอมเมนต์เฮาก็ได้ฟังมาเรียบร้อยแล้วอ่าส่วนของพร ภิรดีนี่ก็อ่าโควิดนี่ก็สิได้เอาไปอัดพร้อมกันลำใส่แคนม่วนๆเอามาเปิดให้พี่น้องได้ฟังม่วนๆอ่าในช่วงนี้เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปหยังเนาะ ช่วงนี้เฮาพักเฮาว่างเฮาก็อ่าไปซอยทางอ่าให้ว่าเพื่อประชาชนวันต่อไปเอาหมอลำเป็นตัวแทนเพื่อประชาชนอย่างน้อยๆเขาก็สิรู้ว่าเออนางเอกคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ยังมี ร่วมอุดมการณ์ในการต่อต้านโรคโควิด
อืมจ้ะโอ๊ย
เออ เออนั่นมันคือนี่นี่คือสิ่งที่อาจารย์นำมาฝากไว้เพราะว่าให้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 ติวหม้องใดมันบ่คล่องหรือหม้องใดจะเพิ่มเพิ่มได้
สุดยอด ๆจ้ะ
ให้มันลงตัวแล้วก็หม้องใดสิเล่นแต่มีมาหยังก็สิว่าไปไปจั่งซี้ได้ต่อต่อให้มันเขียนยาวๆได้เล่นเสียงให้มันม่วนๆได้
จ้ะ จ้า
นี่ นะครับอ่าพี่น้องติดตามเด้อนะครับโรคโรคเอ่อล่ำล่ำล่ำลองนะครับเตือนภัยโรคฮาหรือโรคโควิดนี่แหละครับพี่น้องถ้าเราบ่ป้องกันซอยกันช่วงระยะนี้เราก็อย่าออกจากบ้านนะครับอย่าอย่าออกจากบ้านไปเพ่นพ่านแถวอ่ากลุ่มเสี่ยง นะครับให้เรารักษาอ่ารักษา ชีวิตแล้วก็ลูกหลานของเราบอกร้านเกมจังซี้ลูกๆหลานๆบ่เป็นตาเข้าไปมั่วสุมเราก็อ่าจริงอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเด็กน้อยก็มีบ่ได้ไปไสมาไสแต่ว่าบางเทื่อบางคราวเนาะอ่าเด็กน้อยมาจากต่างถิ่นเดี๋ยวนี้แม้ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใดสิเข้าเข้าบ้านนี่ก็ทำบันทึกประวัติไว้เด้อสมแม่นบ่ เออเนี่ยมันมันเขาต้องเฮ็ดหมดเพราะว่าป้องกันเอ่อคันเราบ่ป้องกันเราสิไปทางรัฐบาลเพิ่นมาซอยนี่จักว่าเพิ่นสิซอยผู้ใดแหน่มาหลาย
แม่นจ้ะ
ฉะนั้นแล้วเราต้องรณรงค์ซอยกัน นะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทุกวันนี้
ใช
เฮาก็พยายามอ่าดูแลเจ้าของดูแลครอบครัวดูแลลูกหลานบริวารเฮานำนะครับฉะนั้นแล้วคลิปนี้ฝากไว้ในก็แล้วกันเด้อพี่น้องเตรียมเตรียมชมนะครับเตรียมชมแล้วก็เตรียมฟังในตอนต่อไปนะครับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องตามฮอยอารยธรรมแล้วก็ช่อง
่ ช่องพร ภิรดี Official จ้ะ
พรพรพิรี Official นะครับพี่น้องติดตามในกลุ่มของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละช่องใหญ่เพิ่น
จ้า
นะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันเด้อพี่น้องนะครับสิ่งดีๆเราจะได้เห็นและจะได้ชมก่อนใครเมื่อท่านกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า สวัสดีค่ะ